เอาเตรียมความพร้อมแล้วครับพี่น้องคลิปนี้เปิดหัวมาก็เตรียมกันเลยครับ ก็ขอสวัสดีครับผม
ฟังเสียงระฆังเด้อ
คลิปนี้เราอยู่ที่บ้านสวายจูนะครับ สวายจูเป็นภาษาเขมรครับแปลตามตัวก็คือมะม่วงเปรี้ยวครับ อยู่ในตัวอำเภอปราสาทนี่แหละพี่น้องจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นบ่อของพี่หนึ่งนะครับเซียนแหของเรานี่แหละพี่น้อง บัตรพันห้านะครับสิบสองคนสิบสองเพ สิบเอ็ดเพครับกับหนึ่งคนไม่มีเพ อ่า อ่าบ่อก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ครับกองกองเชียร์ครับกองเชียร์หนานแน่นครับกองเชียร์ครับเต็มเอียดเลยนี่ <laughs> อ่ารอติดตามพี่น้องรอสัญญาณรอสัญญาณ ช็อตเด็ดชาแรกจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยบึ้มแล้วช่างเสริมบึ้มแล้ว เออ อ่ะ รอสัญญาณครับรอสัญญาณตอนนี้ สัญญาณกำลังจะมา สัญญาณกำลังจะมา ฮึบ เอาขอบคุณเซียนแหแล้วครับ เอาเอา โอ้ตีเออก็หวานไปสิจวดเออเอาสดเด็ดชาแรกเป็นยังไงโอ้ยเอาละครับไอ้ยา เอาโอ้ยพี่น้องเออเอาแหใครก่อแหใครเอออย่างเซล <laughs> สุมยุบสุมยุบโอ้ เออดูเม็ดดูเม็ดบานพี่น้องเอ้ย ใครพันใคร ใครพันใคร เอาเอา อึ๊บอุ้ยพันกันแล้วครับพันกันแล้วครับไอ้ลุงตุงตัง มาใครจะขึ้นก่อนโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาโอ้ยยังเสริมโดนแล้วครับ อ่าโอ้โหดูทางนู้นดูทางนู้นไอ้ซุมยุม เอาเอาดูทางนู้นครับพี่สนองซุมยุม เอาเอาจำลองจำลองโอ้โหยกไหวไหมครับจำลองโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอา มาแล้วครับช่างเสริม ช่างเสริมกระจกอลูมิเนียมช่างเสริมนะครับโอ้ยตัวใหญ่มันหลุดหรือเปล่า ตัวใหญ่มันหลุดหรือเปล่ามันมีใหญ่กว่านี้อีก ปาโดระวังระวังระวังโอ้ย ไหวไหมครับโอ้ดูไหวไหมครับไหวไหมครับเออมาจำลอง จำลองคนสุดท้ายไหมโอ้ไม่ไม่ครับ จำลองคนมือซอคนจำสีซอสีซอ ไอ้ยะเออเอาไงดีครับ เอาไงดีครับจำลองครับเอาไงดีครับ <laughs> อ่าจำลองครับคนจำสีครับสีซอ โอ้มันเกินปุยมุย เออเอาละครับเอาละโอ้ย โอเคโอเค เออ เอาละครับมา เราจะถอดยังไง ดูเจ้านู้นครับดูเจ้านู้นครับ คนสุดท้ายคนสุดท้าย คนสุดท้ายกำลังจะขึ้น ยืนงงครับ ยืนงงครับยืนงง ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้ ไม่รู้ไม่ยอม เอ้ยเขาไม่ยอม เอามาคนสุดท้ายคนสุดท้าย
มามามาคนรองสุดท้ายประจำเลย
เออเอาเอาเลยเอาเลยจำลอง
แหนี้เท่าไหร่
เอาเอาคนสุดท้ายไปชนไปชน
ปลาช่อนมีป่ะ
ไปชนไปชนนู้นนู้นคนนู้นกำลังโดน เอาแล้วครับปลาช่อนใหญ่ขึ้นแล้วครับปลาช่อนใหญ่มาตัวหนึ่ง เอาเอาพี่น้องเออ เออมาพันห้าเป็นเหตุพันห้าเป็นเหตุ เอาแล้วครับ เอา คนสุดท้ายกำลังจะขึ้นโอ้ลุ้นนานแล้วนะลุ้นนานแล้วนะ ไหวไหมครับ คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายขึ้นละขึ้นละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าบิ๊กหวายด้วยตัวหนึ่ง อ๋อ อ่าดูเอาพี่น้องเอาแล้วครับแต่ละคนเออพักกันยาวๆครับพักกันยาวๆ <laughs> พักหายใจหายคอโอ้คนนี้ชาสองแล้วบ้างดิมาชาสองครับเป็นไง ฮึบฮึบตรงนั้นมันจะเป็นคูด้วยครับตรงหน้าแกเอาละครับเอาละครับซุ่มยุ่มโอ้ยนินล้วน อ่านินล้วนครับอ่าพันห้าเป็นเหตุครับวันนี้ อ่าพี่สนองยังโดนครับยังโดนชาสองอยู่ครับ อ่า พี่น้องเพิ่งแห่แรกแห่สองครับใจเย็นๆปลามันยังมุดโคลนอยู่ครับ นี่ยังบ่อนบึ้มบึ้มอยู่ ชาแรกก็เงียบเลยครับอ่านั่งปลดกันเซลซะอยู่พี่น้อง นัดแพ้ซึ่งจาระเม็ดจาระเม็ดขาดพอดีครับเออ อ้าวขาดพอดีครับโจนจาระเม็ดไปพี่น้อง ฮึบฮึบมีโยกมีโยกมีโยกครับเม็ดอีกไหมจะได้สักกี่เม็ดอ่าห้ามเกินห้าเม็ดนะ โอ้เม็ดเดียวเฮ้ยเอ้ยซุมยุ่ม เออดูกัปตันดูกัปตันทีมเขาดูเออเออเออเยี่ยมเยี่ยม <laughs> หัวจะโกเออ อ่าตรงนั้นเป็นคูนะครับเห็นไหมแกยืนได้นะครับประมาณนั้นเลยครับอ่าแต่ก็ลึกลึกสองฝั่งเลยครับตรงนั้นเป็นคูครับ อ่านู่นครับทีมงาน พี่โฉมครับ นู่นกำลังปลดกันอยู่ครับ ดูตรงคูครับตรงคูครับเนี่ยเหมือนจะโดนตัวใหญ่ด้วยนะครับเห็นหางน้ำแวบๆอาจจะมีบิ๊กหวายด้วยหรือเปล่าครับ หางน้ำอยู่นะ ว้าบิ๊กหวายหรือบึกครับไม่รู้ไม่รู้พี่น้องยังยังไม่ชัด ฮึบฮึบเอาละครับเอาละครับเอาละครับมา ฮึบฮึบจะขึ้นแล้วนะครับจะขึ้นแล้วนะครับ มาเอาพี่น้องมาซุ่มยุมซุ่มยุมซุ่มยุมเออ แต่ว่าปลาชอบคูครับชอบน้ำตื้น ชาสองเป็นไงครับชาสองเป็นไงฝั่งนี้เอาเอาพอประมาณครับ พอได้ปลด อ่าพี่น้องช่างเสริมครับชาสองชาสองทำไมมันไม่โอ้ยอย่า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  กำลังจะบอกว่ามันไม่กึกไม่กัก บึ้มมาเลย อ่า รอลุ้นครับรอลุ้น โอ้ปลาแรดเออพี่เสริมพี่เสริมไม่แรดใช่ไหม พี่เสริมแรดไม่แรด โอ้แรดอยู่ใช่ไหมอ๋อช่างเสริมแรดครับ ปลาแรดครับปลาแรดพูดให้จบ <laughs> เออ ห้ามกินนะปลาตัวนี้ ต้องให้คนอื่น ห้ามกินเอง <laughs> อ๋อดูปลาแรดครับพี่น้องใส่ฝ่ามืออยู่ครับเกือบโลนะครับเกือบโลตัวนี้ นี่ครับ เมื่อกี้เรียบเรียบไม่เต็มเรียบโอ้ยช่างเสริมแรดช่างเสริมปลาแรดพูดผิด
ช่างเสือไม่เร็ดเด้อแต่ปลามาเร็ดอยู่
<laughs> อ๋อช่าง แต่ปลาแรดแต่ช่างเสริมไม่แรดครับ อ๋อนี่ครับ ปลาแรดใสใสกำลังสวยเลยพี่น้องใสนี้ เม็ดอยู่ครับเม็ดเต็มแหอยู่ครับมา ฮึบฮึบมาไหมครับมาไหมครับตรงคูตรงคูตรงคู ฮึบซุ่มยูมซุ่มยูมเต็มคาราเบลไปเลยครับพี่น้อง อ้าวแน่นครับแน่นปานินปานิน อ้าวนัดแพซิ่งนัดแพซิ่งจวดเนี่ย มาพี่น้องเอาจำลองเขาจะกลับบ้านกันหมดแล้ว <laughs> ยังไม่เสร็จเลยครับเออเอาแรดอีกแล้วเจอแรดอีกโอ้ ได้ปลาแรดเหมือนกันครับ สาแรกเต็มแหอยู่พี่น้อง นะพี่น้องนี่ครับพี่หนึ่งก็แรดครับบอกว่าโตเร็วนี่ครับเจ้าของปลาผมผมก็แรดเหรอ
ผมก็เรด ครับถ้าถ้าเป็นผู้หญิงผมก็เรด
ปลา
นี่นะครับ อยู่ที่ประมาณหกเดือนโตเร็วมากปลาเรด
หกเดือนใช่ไหมครับหกเดือนอ่า
ใช้สวยๆครับ
นี่ครับผมใสสวยเอา
ไม่ใช่ปลานิลนะครับเป็นตระกูลปลาเรด
ตะกูนี่ครับโอ้ มาพี่น้องหวานแตกสวยๆเมื่อกี้ครับนัดแพซิ่งครับนัดแพซิ่ง กำลังจะสาวขึ้นมานะครับรอบนี้จะยังซูมยูมอยู่ไหม ยังซูมยูมอยู่ไหม ไม่ค่อยตึกตักครับแต่มีตัวให้เห็นอยู่ครับมีตัวให้เห็นอยู่ครับ เป็นปลาจีนโอ้โห ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม เออ เออดูหอยจกอหน้าบานอยู่ดูเออตะเพลิงอยู่ เออหอยจกอครับ <laughs> อ่าเจ้านี้เจ้านี้ครับเป็นยังไงครับจะซูมยูมอีกไหมครับ ซูมยูมอีกไหมครับปลาจีนเห็นปลาจีนสองตัวแล้วครับ ข้างล่างน่าจะ น่าจะเป็นสิบอยู่นะครับดูจากเม็ดดูจากเม็ดนะครับ เอาละครับ เอาละครับอึบอึบสิบไหมสิบไหมถึงสิบไหมไม่ถึงครับพี่น้องไม่เข้าครับ อ่าพี่น้องเอ้ยจวดเออ เอา จัดเลยเข้าเหยาะแล้วเข้าเหยาะแล้วเอาเลย มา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 ดู เอาอยู่ในเหยาะนี่แหละเออ เอาพี่น้องต้องคูต้องคูเอาอีกแล้วต้องคูเอาอีกแล้ว ปาด ผู้ชายมือไวครับแกปลดไวมากได้วานอีกแล้วเนาะ ติดเยอะด้วย เอาแล้วครับน่าจะเยอะนะครับน่าจะเยอะ โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับซุ่มยูมอีกแล้วซุ่มยูมอีกแล้ว ปลาชอบน้ำตื้นครับอยู่ตรงคูพอดีครับอยู่ตรงคูโอ้โหซุ่มยูมมาดูช่างเสริมช่างเสริมก็ซุ่มยูมครับมา อ๋อยูมจริงๆครับยูมอะไรนี่ ยูมผักบุ้งบ่เรืออะไร <laughs> แรดแรดอีกแล้วครับ คนอะไรชอบแต่แรดอ่าได้แรดอีกตัวหนึ่งแล้วครับ อ่าของแท้ครับของแท้ครับเออยังไม่เสร็จครับชาแรกครับ <laughs> ยังเหลืออีกเยอะครับเออ อ้าว นี่ครับเออหมานเกินครับหมานเกินแห่แรกชีวิตเปลี่ยนครับ <laughs> อ้าวเอ้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเออ เออ มา ลิ้นห้อยลิ้นห้อย <laughs> ไม่ เออพี่ตำตัวพี่เอง <laughs> อย่าโทษแหเออ มาพี่น้องมาผืนใหม่ลงแล้วครับ อ่านี่ผืนนี้หมานด้วยนะครับไอ้ตัวชาสองโอ้โห เพิ่งรู้จักชาสองก็โดนแล้วครับโดน โดนอีกแล้วเตรียมปวดหัวได้เลย <laughs> มาเอาทำไมมันไม่ตึกไม่ตักเลยล่ะไอ้ยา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  อ้าว ตกใจแหตัวเองหรือเปล่าครับเมื่อกี้นะ <laughs> สีแดงเกิน มีกระตุกนิดหนึ่ง มามาพี่น้องเป็นไงครับชาสง โอ้ชาแรกเปลี่ยนชีวิตเลยครับ ชาสองโอ้ยมีโยกมีโยกอยู่พี่น้องมีโยกอยู่ครับ ฮึบฮึบของแท้ไหมของแท้ไหมอ่า โยกอยู่โยกอยู่ เห็นขาวๆอยู่ครับ อ่าน่าจะเตะสิบอยู่ครับ อ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วกองเชียร์รอลุ้นเยอะ ปึ๊บ อ่ามามาสองตัวข้างบนนะครับอะไรยิ้มทำไม เอ้ยอยากได้เหมือนตอนแรกบ่ ยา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 โอ้ยชาสองชาสองเป็นไง ชาสองเอ้ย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 พอดีโปรดพอดีโปรด แบบนี้แหละไม่เหนื่อย พี่น้องมีการหันมายิ้มให้กล้องสงสัยครับ สงสัยว่าแกคิดอะไรอยู่ครับ จะถ่ายผมทำไม หรือจะไม่ถ่ายผมหรือไงอะไรประมาณนี้เลย อ่า ผมเดาความคิดเก่งนะครับ <laughs> เออไอ้ยะยะยะ อ้าวมา รอลุ้นครับรอลุ้นครับ ฮึบฮึบฮึบ เอาละครับเอาละครับรอบนี้จะเป็นยังไงครับ เอาละครับเอาละครับเริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มยกแล้วเรียบร้อยพอได้ครับพอได้โปรด <laughs> ตรงคูครับตรงคูลากขึ้นอีกแล้วครับบาด ปลาชอบน้ำตื้นครับตรงคูครับ เรื่อยๆอยู่ครับเรื่อยๆอยู่ครับพอได้พอได้อุ้มครับพอได้อุ้ม นะลุ้นจำลองอีกครับลุ้นจำลองอีกครับ เฮือ อ่า อ่ามาคนโอมาคนโอมา ลุ้นครับชาสามหรือสี่นี่แหละ มันอยู่ในเงาะนี่แหละพี่น้องปลา อ่ามีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับ ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหม สามตัว สี่ตัวครับอ้าว อยู่ในเงาะแล้วครับอยู่ในเงาะนี่ อ่าเปลี่ยนมือแล้วครับเปลี่ยนมือแล้วครับจังเสริมเอาได้มาอีกสาม มาอีกสามครับ อ่าเดี๋ยวรอลุ้นเจ้านู่นครับเห็นแกเป็นไล่เมื่อกี้ครับใต้กระท่อมใต้ศาลา เสื้อสีชมพูนี่ครับจะเข้าไหมเห็นน้ำบานๆอยู่ครับ เห็นมันตีน้ำปับปุ๊บปับอยู่ อ่าเริ่มรวบแล้วครับเริ่มรวบแล้วครับ มาไหมพี่น้อง พอจะซูมยูมไหม น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะครับเห็นตีน้ำ เอาลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บยกยังยกยัง อ่ารวบขึ้นมาแล้วนะครับรวบขึ้นมาแล้วนะครับขาวจั่วอยู่ขาวจั่วอยู่ อ่าพอได้ครับหลายตัวอยู่ครับ เป็นปลาตะเพียน อ่านู่นครับผลงานเมื่อกี้ครับอะญะอยู่ครับนู่น เพียนครับต้องมองอย่างนี้ครับไอตอนยกขึ้นมามันบังไม้บังอะไรครับ อ่าหลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ พี่น้องตอนนี้ตลาดปลาครึกครักมากครับ นี่ครับนี
เอาเสริมใส่กระมั่งใส่กระมังใส่น้ำ
ตลาดปลา
นี่ครับ
และหนูเวียรั่ว
ปลาใส่กะละมังเลย จะได้ไม่ตาย
อ่านี่ครับตลาดปลา อ่ะพี่น้องได้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว อ่ามุมนี้แหละ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับอ่ะนั่งรอเลยครับนั่งรอนั่งรอ เด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวรู้กันครับ เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นอะไรขาวๆแล้วครับว้า ทีมงานเป๊ะจรังแล้วครับ ทีมงานเป๊ะฟังครับ เออ นี่ครับ เอฟ ซี แค่คนขั้นเวลาด้วยครับเสื้อนะ <laughs> เออ เอาเราลุ้นครับซุมยูมไม่ซุมยูมเดี๋ยวรู้กันครับ ได้ยินเนี่ยเขาว่าเต็มบึ๊บเต็มบึ๊บ ไม่รู้อะไรแล้วครับเต็มบึ๊บ อ้าว โอ้เขาวานไปได้อะไรครับนู่น ในยุคอะไรนะพี่อะไรนะสตาร์ทติดยากนะ นู่นนะไดเกียวได้หนู <laughs> มามาพี่น้องพี่น้อง เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้วครับอ่า มาเป็นรูปเป็นร่างเลยครับ เออซุมยุ่มซุมยุ่ม
ให้ให้ช่วยดึงได้เด้อ
เอาพี่น้องเอ๊บ อึบอึบอึบเอาแล้วครับมาแล้วครับซุมยุ่ม ซุมยุ่มโอ้โห เด็ดไม่เด็ดไม่รู้ยกขึ้นคนเดียวไม่ไหวอ่ะ อ่า อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห อ้าว เป็นปลาลูกผสมนะครับผสมไม้ผสมตะวันเออ อ่าช่วยลากช่วยลากได้เออ มันชันมันชันเอ้ย ระวังระวังเออ ระวังทางมะพร้าวมันรูดอันนั้น <laughs> เออ เมื่อกี้มันเข้าระหว่างง่ามขาพอดีไงกลัวมันรูดอันนั้น เออ เอออัญญะอัญญะไปแล้วครับเออ ไปแล้วครับบู เดี๋ยวไปดูตามไปดูครับเออ มีทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่ไม่คิดว่าจะมีก็มีครับ
นี่มีทั้งตะเลาะโดง
น่าจะ น่าจะประมาณแล้ว
นี่อ่ะนี่เหรอ
ยี่สิบกว่าตัวอยู่ครับ เออ
มีทั้งน้ำดื่มด้วย
โอ้ว่าได้น้ำดื่มด้วยครับอ๋อ
นี่นะน้ำขวดเหรอ โอ้ไม่ต้อง
นี่ครับ
นี่ดอกนี่ดอกสนานยังตรแสดงยิงดอกหน้าบ้าน นี่ได้ เมนเต้อันนี้กินดอกเงี้ยหลัง
อ่าเดี๋ยวผมจะแปลให้นะครับเสียงเมื่อกี้ ป้าแกบอกว่าถ้าแหบ้านเราจะปลดยังไงได้หมายถึงแหได้บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะบ้านบ้านเรา
បងណាអុយដាក់មកមកដាក់មក
โอ้มาติ้งรถติ้งไตรป่ะ
นี่มาร่วมมือกินบ้าง
อ๋อแกมาดูเฉยๆครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
อันนี้ปลาปูตะเพียนล้วนๆเลย
โอ้ปีลูกเราเออมันกินติ้งตร
อ๋อ
อย่าเปรียบด้วยตะเพียนได้ไหม
นี่ยายเดือนรวยแต่เพียน
เอาใครต้องการตะเพียนนะครับ
เดือนจะ
อ่าตะเพียนครับตะเพียนครับขายครับ
ขายขาย
ฮะ มีแต่ไม่ขายอ๋อ มามามาพี่น้อง โอ้เขามาตามบอกว่าตรงนี้มีช็อตเด็ดตรงนี้มีเด็ดแน่นอน เด็ดไม่เด็ดไม่รู้ดูครับ โอ้อันนี้ทีมงานเงาะป่าครับเงาะป่า นี่อันนี้ลูกชายเงาะป่าครับนี่ ปอดเอ้ยซุมยุมซุมยุม
ถ้าพ่อมันมาเนี่ยขนาดไหน
โอ้อันนี้แค่ลูกชายนะถ้าพ่อลงจะขนาดไหน <laughs> ไหนอยากดูหน้าพ่อมากอ่ะพ่อมาไหม พ่อมานี่สิพ่อ ไหนเรียกพ่อมาคุยกันหน่อยสิ พ่อ อ่าดูพี่น้องขาวจั๊วเนี่ยอันนี้นี่ลูกนะครับนี่ถ้าพ่อลงมือเองเอ้ยพ่อมาแล้วครับไอ้ นี่ไง
ลูกนะนี่ลูก
นี่ขนาดลูกนะนี่ เออถ้าลงมือเองไม่ต้องพูดถึงครับแหขาดหมดครับ
โดนหมดแล้ว ให้ช่วยเกะแค่บอก
เออ อ๋อบอกว่านี่มาออกกล้องเฉยๆ เออ เอาตะเพียนเต็มอัญญะพี่น้อง มุมนี้เด็ดครับมุมนี้เด็ด เดินมาฝั่งนี้พี่น้องน่าจะได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว หาเหาะเลยเหาะก่อนเหาะก่อน จวดเออ นี่ครับ ปิดหมดทุกช่องทาง แหใหญ่มาก <laughs> เออ อะไรครับเช็คตีนแหดีๆก่อนพี่น้องน่าจะอยู่ในนี้แหละครับคนสุดท้ายแล้วล้มเหาะ เอาละครับอาชีพเก่าเริ่มแล้วครับอาชีพเก่า เป๊ะจัง นู่นเดี๋ยวจะเริ่มเอาไม้เอา หญ้าออกก่อนครับ รอลุ้นครับรอลุ้นจะเด็ดไหมมุมนี้
นึกธรรมะโยใจ
เป็นมุมสุดท้ายนะครับ มุมสุดท้ายที่ ล้อมเยาะนะครับ
ฮะ
นะพี่น้องเอาแล้วครับเราลุ้นรอให้กำลังใจนะครับ ความจริงใกล้จะปรากฏแล้ว ใจเย็นๆนะนั้นรอให้ถึงเย็นเลย นะพอใจเย็นไงช่วงนี้ใจเย็นไม่ได้อากาศมันร้อนนู่นเห็นไหมปลายังใจเร่ใจร้อนเลย โดนตำแหมแล้วไปช็อตเนี่ย เออเห็นไหมเราทำอะไรเราทำอะไรก็เป็นที่หมายตาของคนอื่นแล้ว <laughs> เขาเรารู้ไงคนสุดท้ายไงพี่น้อง เออเออดูดูปลาร่วงมาอ่า เด็ดเด็ดแน่นอนยังไงก็เด็ดครับเราลุ้นพี่น้อง นะพี่น้องตอนนี้กำลังรวบแหแล้วครับรวบแหแล้ว ค่อยๆรวบมาเรื่อยๆนะครับ เออปลาช้อน ปลาช้อนครับปลาช้อนนะครับ อ่ะเอาแล้วครับเริ่มจับโจมให้เราเห็นแล้วครับเออ เด็ดไม่เด็ดไม่รู
แน่นอน้เลยนี่มารู้คลู่เลยมาสนามนี่
รู้แต่ว่ารู้แต่ว่า
เอ้ยนี่จะประมูลได้นี่
โอ
ประมูลจ้ะ
้เขาอ่อนแล้วครับ
แต่มันประมูลไปรู้บ้านเอาบอส
มา
มาพอได้
รวบรวบแล้วครับรวบแล้วครับ
นี่มากัดตัวโอ้ยมาหลังตัววิ่ง
เด็ดไม่เด็ดไม่รู้ นะครับกำลังจะขึ้นมาให้ดูแล้วครับ
เรียกไว้บ้าน
อ่าถือว่าเป็นมุมสุดท้ายพี่น้องจะเด็ดไหมครับ กับบัตรพันห้านะครับ บ้านสวายจู
มูเลยเลยประมูลบ้านเด้อเลยเลยถ้าบ้องนี่จอสามสิบลาเต้
อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ
รู้ไหมฟองเอา
ฮึบ ฮึบฮึบ มีแต่ปลาขยันมันเพียร เอามองมองทางขึ้นแล้วครับกำลังมองทางขึ้นตรงไหนจะขึ้นดีนะ เอ้ยทางขึ้นอยู่ตรงไหนนะ เอาละครับกองเชียร์รอลุ้นเยอะนะครับ
มันประมูลมั้งไหน
คนอยู่หกโมง คุณยานยนต์ติดวางไว้
ฮึบฮึบเอาละครับเด็ดไม่เด็ดเด็ดไม่เด็ด
อ๋อ
ปึ๊บโอ้ได้กอดได้อุ้มมาแล้วครับพี่น้อง อ่า เออเด็ดประมาณหนึ่ง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตามไปดูครับต้องตามไปดู เอาเอากลับบ้านเลยใช่ไหมนี่
ไปเลยกลับไปเลยเมียรอ
เออ เอาเอาเออ
เมียรอที่บ้าน
ดูครับพี่น้องเอาเลยครับขาวจั๊ว
อันนี้ตุยตุยนี่โลประมาณดง
ยี่สิบ สามสิบนู่นสามสิบสี่สิบตัวได้อยู่ครับ
อันนี้ตุยตุยโลประมาณดง เนี่ยตุยไหนวะนี่ตุยตุยเป็น
นี่ครับต้องพึ่ง ต้นไผ่นะครับต้องพึ่งต้นไผ่เป็นตัวช่วย
อันที่ทำไม ลูกพ่ออยู่บ้านเลย
เอา ถือว่าเด็ดครับมุมนี้ถือว่าเด็ดพี่น้อง
ติงกับเตียง
เอา เอาปลดกันก่อนปลดมีอยู่ปลานิลอยู่ตัวเดียวครับตรงนั้นตะเพียนหมดสี่สิบ
นี่นะนี่นะนี่ก็ห้าสิบนี่นะนี่นี่นะ ไอ้โกลบด้วยต้อง นี่
ว้าย
ยืนก็ใบโกลบด้วยตุก
เอาปลดปลากันก่อนพี่น้อง อ่าเมื่อกี้ก็ได้ดูมุมสุดท้ายไปแล้วครับ ตอนนี้ก็วานตามเก็บกันเรื่อยๆอยู่พี่น้อง อ่าก็พอได้กันอยู่ครับ อ่า ขอมาฝากกันประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง ตอนนี้ตามเก็บปลาช่อนครับตอนนี้เก็บพวกปลาช่อน ปลานิลบ้างครับเพราะมันยังฝังยังนอนอยู่
โอ้แน่นอนแน่นอน
นะเดี๋ยวโอเคนะครับบ่อหน้าเจอกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับผม